สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวชุด ของ Tessa นะคะชุดใหม่กัน
No strings attached. Promise.
ก็จะมาในธีมชุดนักเรียนญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อย โกนะก็ลดจากราคาเต็ม สามพันห้าร้อย โกนะถ้าเกิดเราซื้อเป็นแพ็คทั้งเซตเลยนะทั้งเซตเนี่ยมันก็จะได้เป็นชุดนะคะแล้วก็เป็นทรงผมแล้วก็เป็นเอ่อไอเทมนะคะที่อยู่ตรงเป็นเครื่องประดับตรงเอวเป็นหน้าจิ้งจอกแบบนี้นะคะก็แบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็มีอีกไอเทมหนึ่งที่เราอยากแนะนำนะทุกคนมันจะเป็นน้องจิ้งจอกบนหัวแบบนี้นะคะ Cloudy Fox คือน้องก็จะหลับตาแล้วก็แบบลืมตาแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้นะ น่ารักมากนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะคะว่าชุดน้องจะน่ารักขนาดไหนนะเวลาที่เราเข้าไปเล่นในเกมนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เกิดตรงไหนไม่รู้ ลงล่าง
ข้างบน
ไปเปลี่ยนชื่อวะ โอนามารุโกะ เพรีไอ้ครไง
อยู่ไหน
แกทำอะไรฉันนะ ขบวน เพ
อยู่ข้างล่าง
เพ
ข้างล่าง
เพ ริ เพ
มา
เพริ
มีคนตาย
ไม่ตายกูไม่ตายอ่ะ
我会用生命守护你。
อะไรของมึงวะ อีเหี้ย
ทุบได้หรือเปล่า
ตายหรือเปล่า
จำได้
ไปไปไป
กูไปนั่งไม่ได้ละ
ไม่เห็นด้วย
เพเพรี่โง่ๆทำไมวะ จำได้ จำได้แล้วจำได้แล้ว
ไม่ได
能给我一些飞索吗？
้
ได้แล้ว
ไม่โดดเคาะแล้ว
เจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
选我做对手吗？
โอ้โดนวะ
อันนี้ใครอ่ะโอ้
ล้าง
Saving people is lame,
ที่ใครวะเนี่ย
ลงมาดิแอบมาดิ
but it's gotta be done.
ลงมาเลย
โอ้
ไม่ได้
หลอกมาตาย
ไม่ได้หลอก
You think your tricks and gimmicks can fool me?
บน สองตัวละสามละ
眼前有敌人。
มันได้ โดนใบวะ ตายละ
Saving you is part of the game, I guess.
不断在生死边缘挣扎。
เดี๋ยว
เอออะไร
มันทำมัน ทำเสร็จแล้ว
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
ยิงอยู่ยิงอยู่
眼前有敌人。
สวยจ้ะ
Never mind.
眼前有敌人。
Oh,
อย่างเงี้ยเดียว
always use protection.
ลงไปดิลงไปดิลงไปเลย มันว้าไปไปติดไล่ไป
วาร์ป ตาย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 
ไล่ไปดิลบ เออ
ตายเลยตายเลยตายเลย มันวาร์ปไปเสร็จแล้วก็ตายเลย
躲在远处，便以为我看不到吗？
Join me now!
躲在远处，便以为我看不到吗？
ไม่โดนเลย
อืม
My armor is in need of repair.
That did the trick.
มันไล่วะมันไล่ออกมาไปไกลเลยวะ
Things are getting spicy.
The realm of Yang. Give her a chance to prove our might. The realm of Yang.
我看你一
ออกสอง
Prove our might.
ตามดิ
ตาย
Well, you never said your safe word.
โอเค
That did the trick.
Look here.
ตีใหม่ตาย ตายเต่า
อือฮึ มันมีเดดปูนะ ตัวไหนวะ
ไม่เอ้ย
I hope this is good for you too.
อ๋อ
ที่ไม่โดนเลย
อ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บขอบปั๊มที
Oh, always use protection.
เอาถอยออกมากัน
My armor is in need of repair.
อยากเลยจะตายละ
อยากเลยจะตาย
เฮ้ย เปล่า
You ready for my show?
แล้ว
ตายอยากจะตาย
โอ้โห
ปัดให้อยู่ปัดให้อยู่
คนเดดพู
Cold winter.
I hope this is good for you too.
ปัดให้อยู่ จะตายแล้วจันสวย แก้
None survive cold
Oh,
ลบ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 
always use protection.
หายแล้วหลบไม่ได้ไม่มีโอ๊ย
ออกไป
สวยได้อยู่เอฟได้เอฟได้เอฟได้
เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะเหลือทีเดียว
ร้อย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 
我的是神鬼，
ปั๊มน้ำเล่นไปเลย
得省点用。
Send me a worthy foe.
สวยมาก
Never mind.
ตีไปกินเลย
สีแดงซะด้วย ไปอยู่
ปิดอันเตียหรือเปล่าเปล่า
แป๊บนึงกำลังไปจะถึงละ
แล้วข้างหลัง
ผ่านปะวะเนี่ย
I hope this is good for you too.
โดนหมด
Forget this kindness.
Your souls are so
เดี๋ยว
Huh?
precious.
I warned
สวยมากเลย
none survive cold winter.
我来领路，去 那里？
Always use protection.
ช่วยไปไหน
ได้ไปได้ไปทำไง
不对。
เฮ้ยใครดึงเนี่ยตัวนี่โดนตีใหม่ ตีใหม่เหรอ ซุปหรือเปล่าไม่ซุป
ต้องทำอะไร
You ready for a show?
这东西很珍贵，
เอาทอง
มาแล้วมาแล้ว
得省点用。
ข้างหลัง มาเก็บของอยู่นะมันเก็บของอยู่นะที่นั่นอ่ะ
Cleans up nice.
เป็นเพื่อนเนาะ ไม่ได้ถามแล้วหมดถามเลยมาช่วยเพื่อน
别以为我看不到吗？
เพื่อนวะ
แป๊บมันอยู่ไกลเกิน
รอ
นี่นี่ตัวนี้อยู่นี่โหมันแปลง
我来领队。
ปิดปิดบอลปิดบอลเตะปิด
ร่างเลยวะ
ได้ได้ได้
บอลเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้
ปิด
ถามก่อนก่อนลูกหมดชามก่อน
I hope this is
ชามเออ
ไม่
นี่นี่นี่
good for you too.
โดน
ชามอะไรวะละ
เอาละมึงเอาละมึงระเบิดแล้วระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วมึงแล้ว
เรื่องมาทิ้ง
ตาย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 
แบบนี้พี่ไม่เปิม
Cleans up nice.
กูเป็นหมีได้ไงวะ
กี่ตัวต้องชามไหมพี่ต้อง
แพ้เลย
我来领队。
ด้วยเฮ้ยอะไรวะ
โดนลาด
อะไรกระเด็นเมื่อกี้นี้
อะไรกระเด้งเมื่อกี้นี้
โอ้ยอย่าปิด
ได้ยินได้ยิน
เสียงเขาดังอ่ะ
นากาเตียนากาเตียนากาเตีย
ก็เจียวโต
ทำอะไรอ่ะเนี่ยท่าเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เหยียบศพเหยียบศพ
ไม่มีอ่ะ
เหยียบศพเหยียบศพ
เนี่ย
หาละ
เฮ้ยเฮ้ยแคนเซิลไม่ได้
You're a doll.
นี่ทากาจิอยู่นี่ทากาจิอยู่นี่
I hope this is good for you too.
ตาเอือ ตาที่ไหนมองนากาเตีย
เออจริง
ไอ้ตัวไหนเนี่ยจ้า
โอ้ยโอ้ ย
I'm gonna need a moment, okay?
เดี๋ยวตัวสับเดี๋ยวตัวสับ เนี่ยทำอะไร
You ready for a show?
อุ้ยเราโดนคนเดียวเลย
ร้อย
ยื้อไว้ยื้อไว้จะตายแล้วถ้าจะตายแต่
ตาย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 
เอาเสือก่อนได้นะเสือโลเสือโลกว่า
ตายตายตาย เหลือตัวเดียวละจอน
มันมีเอาละ
ลองลอง
โอ้ยเย้ย
ล่า
โอ้บอกแล้ว
โทษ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 
บอกแล้ว
ปาริ
นี่โอ้ย เล่น เมื่อไหร่กับจานกูหรอก เอาพยายามเก็บ
Oh, did I worry you?
ตายพยายามเก็บ
อะไรนะนี่นี่ก็ชามไปนี่ก็นึกว่าทาคาจิเหมือนกันหรือวะ
จามยังเบา
ก็ตัวผู้ชายเหมือนกัน
นี่นี่คนเนี่ยเคยเห็นแบบแบบ
ว่า ปกติทำไมร่างขาวๆแปลก
The enemy's out there.
น้ำแข็ง
躲在远处，别以为我看不到吗？
น้ำแข็ง
ไปโอ
ๆโดน
เพื่อนมันอยู่ข้างล่าง
ที่ไหนแล้ววะ
Oh, what a
เอ้ย
ไม่ได้
sweetheart.
โดนใครอ่ะ
ตายอะไรวะเฮ้ย
ไม่โดนนะโทษโทษโทษจะจับน้ำแข็งกันเดี๋ยวเมื่อกี้
เข้า
โอ้
我来领队。
ตัวอะไรอ่ะนะนะไม่ใช่
I hope this is good for you too.
แข็ง
ไม่ชาม
Let's go play a little something fun.
มีตัวเสือระเบิดตาย ตายสองเลย
ไปไหนแล้วนี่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 
หายไปไหนวะ
นี่นี่นี่
มันนี่นี่นี่
หาไม่เจอ
我来领队吧，去那里。
ไปข้างล่างนู้นแล้ว
ไปกันแล้วไป
They're close.
ไหนวะ เนี่ย ตายังใช้ได้อยู่นี่ว่ะ
เดี๋ยวใส่ว่าวแม่งเอ้ยโดนเลย
The enemy's out there. Somewhere.
ตามเป็นใน ทำไม่ทัน
ตาม จะอ้อมมาเพื่อนแล้วเนี่ย
ในบ้าน ในบ้านในบ้าน
The enemy's out there. Somewhere.
หาไป
วงนอกวงแล้วนะนอกวงแล้วนะ
ไปดักข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้ที่ใหม่
我来领队。
วิ่งอยู่
ถอยมาถอยมา
เอ้ย
อย่าแหลมอย่าแหลม
เบนด้วยเหรอ
หนึ่งเบนมันเบน
ออกขวาดิออกขวาดิ
นี่
The enemy's out there.
นี่คือตีใหม่เหรอ
Somewhere.
ไม่ใช่ตีเบนนะ
รวมดิรวมก่อนรวมมาก่อนดิ
รวมอยู่ เห็นไหมนี่ เหลือฮุกอันเดียว
ไปก็บอกให้ฟัง
ฮุก
สี่ห้านะซื้อฮุกข้างหน้า
ร้านอยู่ข้างหน้า แต่มันมีตี้อยู่
ไอ้ตีอยู่แดง
别以为我看不到你。
ร้อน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 
รออยู่รออยู่
ประตูนั้น ซื้อได้ซื้อด้วย
ร้านอยู่ไหนวะ
ร้านอยู่นี่
เฮ้ย
เบนโต๊ะเบนโต๊ะ
จังหวะนี้แหละชามตรงไหนดีวะ
ไประวังน้ำแข็ง
นี่
I hope this is
ชาม ชามโดนหมดชามโดนหมด
สวย
เสือตาย
สวย
ตายตายตายรอตาย
ไซมันไซมันไซมันผมไฟไม่มา
ทรายตายหนึ่งทรายตายไปแล้ว
สายสองสายสองอุ้ยอุ้ยโดนบัฟระเบิดตายหมดเลย
แดง
นี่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 
我来领队吧，
ไปไหนแล้ววะ
ไม่กินแดงอ่ะ
去那里。
แดงดิ
กินแล้วกันแล้วกันแล้วมีเดดฟู ด้วยใครเล่นเป่า
You ready for a show?
还有多余的武备匣吗？很好的东西，快拿上吧。
อันนี้เก็บเองดีกว่า
โดนบัฟเอ้ยนี่นี่ตัวนึง
แดงดิ
เฮ้ย
眼前有
ตรงนี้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 น้ำแข็ง
眼前有敌人。
อะไรนะ
ทำ
I hope this is good for you too.
ทำเลย ทำเลย
หลังหลังเข้าหลังเข้าเงาเงาเงาสวย แข่งตาย
Had a future.
อะไรอ่ะอ๋อฮันซันไม่ได้
โอ้ของร้องบึ้ม
โอ
อุ้ย้บึ้มเอาเลย
ใครเห็นของที่ร้องว้าว
มันมีเดดฟูอีกอันนะไหม
This looks helpful. Looks useful.
เฮ้ยเลือกเล่นไม่ถูกเลยวะ
รู้ของนี่เลย
ตีก่อนตีเป็นเมดก่อน
โอ้โห
Look here.
อะอะไรวะน่ะ
รู้บ่
อ่ะ เยอะจัดอ่ะ
ดูเขา
เก็บไปทำอะไรอ่ะเก็บไปเล่นตาหน้าได้ไหม
มัน
จะไปแอคสาว
อืม
นี่นี่นี่มากินเลย
还有多余的武备匣吗？
แดง อะ
This looks helpful.
แดงนี่หนูอยากได้อะ
ขอขอขอทองอีกชิ้นหนึ่งดิ นี่มีสองแล้วดีกว่าเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
躲得远，别以为我看不到吗？
โอ้ มันยิง
ผล
You ready for a show?
บาบา เรต้าถอยมา
โอเค
ต้องวิ่งซ้ายต้องไปซ้ายต้องไป
ขนาดมัน
ซ้ายตามมานี่
Head for my marker.
ตามอยู่ตามอยู่ไปแล้ว
นี่กูต้องเล่นเงา ของแบบว่า
นี่ว่านะเว้ยชามแบบดีที่สุดคือแม่งสองตีตีกันแล้วนี่ชามแบบ <laughs> ยังไงแม่งโดนแน่นอน
เออ ยี่โดนหมดเลยแพ็คนั้นอ่ะ
เออมันไม่เห็นไง
เอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รถ
มันไม่หลบอ่ะ มันไม่รู้ไง
ไม่
躲在远处。
ไงก็โดนบาเลต้านะ
โอ้ย
ถอยมาเออไม่ใช่
เหี้ย
เฮ้ย
Oh, what a sweetheart.
เฮ้ยทำไมโดนอะไรจัง
ถอยมาถอยมาถอยมา
I hope this is good for you too.
มันโดนทำอยู่นะตัวเนี้ย เจ็บมาก
ข้ามมาข้ามมานี่ต้องปั๊มนี่ต้องปั๊ม
ตาย นี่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 
Oh,
Look here.
always use protection.
น้ำน้ำจัน
ข้างหลังข้างหลัง
แดงแล้ว บอกกินแดงดิใคร
The enemy's out there.
แป๊บนึงแป๊บนึงเป็น
ก็ได้กินแดงไหม
Never mind.
ระวังน้ำระวังน้ำน้ำเงาน้ำเงาระวัง
前方有敌人。
มันเอฟ
เดี๋ยวตัวอันตีเดี๋ยวตัวอันตี
ตัวหลบเยอะตัว
หลบได้
จบเดี๋ยว
Oh, always use protection.
หลบอยู่
เอาได้ได้ได้
น้ำได้ปะน้ำ ได้ปะ
The enemy's out there.
ตาย
My armor is in need of repair.
แดงแดง
You ready for a show?
这东西很珍贵，得省点用。
ไม่ได้กินเลย
Yum.
มันยิงอะไรนะกวะ
躲在远处，
The enemy's out there.
เดี๋ยวนี้ไปชามเดี๋ยวนี้ไปชามแผน
看不到我。
เดิม
My armor is in need of repair.
แป๊บนึง
ตามตัวตามตัวละ
หาก่อน รู้แล้วรู้แล้ว
ตามตัวละ
I hope this is good for you too.
โดนตัวเดียวได้ไงวะ
อะไรวะ แปลก
โดนตัวเดียวได้ไงอ่ะ
แท่นเจพี่แท่นเอาไหม อุ้ยหายไปเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน
แดง
มันฟิเลสด้วย
ชาร์จ
ดาบเข้าก่อน ดีจัง เดี๋ยวโตอยู่ตรงนี้
ลองลองลองมันติได้ไหมมีใครมีมันติบ้าง
ไม่มีเลยโอ้โหโดนกัดโอ้โดนไอ้นี่วะ
没有敌人。
โดนหาย
I warned you. None survive.
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ไคโยโตไคโยโตวะสวย
<laughs> You don't stand a chance.
เอ้ามังกรโอ้
เอ้ย
สวัสดีแย้
ไม่อยากได้เลย
พอแพ้ก็บ่น ชนะถ้าเป็นไม่อยากไร
อะไร ต้องสีเหลืองทำอะไรได้หรอครับพี่โก้
ก็ใจเธอ เนี่ย
ไปดูคลิปช่อง PairPink ได้
และรอบสองไง
ขายรอบสอง
ของน้อย
อุ้ย แต่นี้ไม่โดน
แปะ ปล่อยเบียร์ใส่กูจังเลยนะเนี่ย นาน
น้ำแข็งตึงจัด
แต่วันนี้เรามังกรกี่รอบ